เฮ้ยเยอะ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 
เมื่อคุณโดนแม่ด่าทั้งที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิด ผมเป็นคนเลี้ยงแมวนะครับแต่ผมเลี้ยงแมวผมได้สไปเดอร์แมนครับทุกคนโอ้โหใครเป็นบ้างช่วยคอมเมนต์ทีนะครับ
เอ้ยมึงกวนกูใช่ไหมตอนนั้นมึงกินอาหารกูหมดถาดเลยมึงต้องเจอนี่ตดใส่แม่มเลย
ทำไมแมวใช้ขนสวยเหรอเพราะแมวใช้ซันซิลไงล่ะ
ไอพี่แมวครับมาเล่นด้วยกันครับพี่แมวอาจจะอ้อยอะไรเนี่ยไหนให้กูโตนะมึง
ยอดไปเลย เอ้ยหยุด หยุดอะไร ไม่เล่น หุ้ยลุกสิ
ว้า อีกนิดเดียว อร่อยมากเลย กินธรรมดาโลกไม่จำมันต้องกินท่ายากแบบนี้มนุษย์เคยเห็นเปล่า สุดยอดไปเลยนะ
อุ้ยมนุษย์ถ่ายอะไรเหรอ โอ้ แม่อมขี้ไหมเปล่าวะ
เดี๋ยวขึ้นไปดูหน่อยสิว่าเฮ้ยมันเสียงอะไรวะไหนดูจะเสียงอะไรเพื่อน เสียงอะไรวะ
เฮ้ยนี่เจ้าหมาผมขึ้นมาสิ ไหนลองยิ้มให้ฉันดูหน่อยสิว่าได้ใช้คอเกตหรือเปล่าสุดยอดไปเลยเพื่อน
เฮ้ยกระโดดลงจากเตียงอ๋อจะเอาหน้าทิ่มเลยกู มาแล้วมึงต้องหน้าทิ่มแบบกูเกี่ยวอะไรวะโอ้ไม่นะ
อุ้ยอุ้ยสบาย
บ๊อบ หยุดเดี๋ยวนี้นั่นมันพรมใหม่ฉันแกอย่าทำให้มันสกปรกเชียวนะ
โอ้ อะไรไม่ได้ทำ
เข้าใจไหมฮะ
เข้าใจแล้วกูเข้าใจดีนี่นะมึงถอยไปเลย
โอ้ไม่ ไม่บ๊อบขนมแซ่บๆยำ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 เอ้าลุดเอ้าชิบหายแล้วไม่นะเสร็จกูไปนะวิว the fresh the fresh ยำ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 เฮ้ยอันนั้นมันของกูด้วย
โอ้เจอรี่นายนอนหลับเหรออุ้ยน่ารักจังเลยขอรูปหน่อยได้ไหม
ว้ายประยุทธ์ประยุทธ์ ได้เวลาแล้วกูจะไปกระจกตรงนี้มันจะเอา เฮ้ย มันจะหล่นมันจะหล่นเดี๋ยวต้องเอาคืนต้องเอาคืนเดี๋ยวมนุษย์รู้นั่นแหละขึ้นมาไงมึงล้อกูเล่นนะกูไม่เล่นกับมึงนะเว้ยขึ้นมากูจะกินไงแล้วมึงไอ้ครั้งนึงกูจะกัดมึงแน่ๆมาขึ้นมากูจะกินไงสัตว์นี่